วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกวันนี้ครับในคู่ระหว่างเวสต์แฮมเจอกับนิวคาสเซิลคู่นี้ใน head to head พบกัน สิบ นัดหลังสุดนิวคาสเซิลชนะ ห้า เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง แล้วก็เกมเยือนนิวคาสเซิลครับที่ต้องมาเยือนเวสต์แฮมเนี่ยสิบ นัดหลังพวกเขาชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ไป สาม ผลงาน สิบ นัดหลังสุดของเวสต์แฮมพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป แปด ส่วนผลงานในบ้าน พวกเขาแพ้ หก แล้วก็เสมอ สี่ ไม่ชนะใครเลยมาที่ฝั่งของนิวคาสเซิลสิบนัดหลังเนี่ยชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ครับ ส่วนเกมเยือนเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป ห้า ดูจากเกมเนี่ยมองโดยรวมแล้วผมมองว่าเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มแย่จริงๆนะครับ ฟอร์มในบ้านก็ไม่ดีนะครับ ฟอร์มโดยรวมก็แย่มาก นัดสุดท้ายที่ชนะคือชนะ Nottingham Forest ซึ่งถ้าดูใน detail ตรงนี้ต่อให้นิวคาสเซิลนะครับ จะผลงานเกมเยือนไม่ดีเนี่ยแต่พวกเขาผมมองว่าถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้เชื่อว่าน่าจะชนะได้ด้วย rate ราคาที่เปิดมาเนี่ยจาก ศูนย์จุดห้า แล้วก็ไหลขึ้นไปเรื่อยเป็น หนึ่ง ลูกนะครับ ผมมองว่าถ้าเกมนี้นิวคาสเซิลจะชนะเชื่อว่าไม่น่าจะชนะเกิน สอง ลูกนะครับ แต่ว่าด้วย rate ราคาที่เปิดออกมาเชื่อว่าอย่างน้อยขอกัดฟันเชียร์ครับนิวคาสเซิลเชื่อว่าน่าจะชนะได้